โค้ชพูดถูกค่ะ คนจริงเขาต้องทำงาน <laughs> นะคะ เวลาว่างเขาถึงจะโทรและ call และแชท ใช่ก็เหมือนกับเราทุกคนนั่นแหละค่ะ เราก็แบบว่าไม่ใช่ว่าโอ๊ยวันๆคือฉันรอแต่โทรศัพท์อย่างเดียว บางช่วงเวลาเราก็มีการทำงาน ว่างเวลาเราคิดถึงเราก็แชทหา หรือในระหว่างงานที่เราว่างเราแอบคุยได้เราก็แบบนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือ ถ้าคนที่ว่างคุยกับคุณตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย เราต้องเอ๊ะนิดนึงนะว่าเอ้ยอันนี้มัน work ไหมเนี่ยในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าจะวิดีโอคอลกันหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นหน้ากันจริงๆว่าเป็นคนอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราต้องดูว่าเพราะว่าอะไรคนที่ว่างตลอดเนี่ย ที่ไม่ได้มีอะไรทำเลย เวลารักรักมาก เวลาที่ห่วงนี่ห่วงมากเลยนะ มันมีโอกาสที่จะ ส่งผลอยู่นะในเรื่องของ toxic relationship ในอนาคตนะคะ ต้องดูดีๆ เพราะว่าชีวิตของมนุษย์เราในวัยผู้ใหญ่เนาะเราจะแบ่งเป็นช่วงที่ทำงานก็ทำว่างพักผ่อน มันจะแบ่งเป็นช่วงเวลาโดยเฉพาะฝรั่งเขาจะจัดสรรเวลาได้ดีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนาะการที่ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่างตลอดน่ะเราต้องเอ๊ะ ด้วยนะคะ โอเคไหมคะ